ກັບບັນຍາກາດມ່ວນໆ ແຄມທົ່ງນາທີ່ເມືອງໂພນໄຊ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນທີມງານສື່ສານມວນຊົນຂອງມະຫາວິທະຍາໄລສຸພານຸວົງ ຄະນະພາສາສາດ.
มือนะเบา
ว้าว
ปิดกล้อง
มาพี่จะห้าห้ากา
เชิญไปยามทงนะ
เออเนาะเออ
เต้นเต้นแม่เดินซิ
พอดีแบบคือหน้าเลยแปลงมาเห็นแบบหน้าหน้าเลย
แต่กล่องหัวก็
อ้าวสไตล์สโลว์
เจ้าหั่นแหละ
คือกันแหละสร้าง
ได้ ได้ว่าสิเป็นตัวเองพลังแล้วใช่ไหม
ไทย Good morning ตอนเช้า ปี
บินดียังบ่แล้วเสียไอ้คุณแล้วเราก็ตั้ง
ก็ชอบนี่ก็บานี่ก็ก็ชอบนี่
ทุกตัวเห็นสิ
ได้ก่อนแม่
ต้องพิมพ์แล้วดูแล้วก็ไล่ขวาน
เออเห็นเลยเลยเข้ากับพวกอันสร้างคนนะเขาเห็นอันนี้
เออยังภาษาเอา
เดนซิ่งดิคือแดนเซอร์ดิ
สู้มาเทละคนสู้มาเทละคนอ่ะสู้มามามา
นั่นเป็นปลามันต้นสาลี
นั่นแม่นบอกสิรู้เลยลูกมันต้นสาลี
สอง
บ่โทรศัพท์ไทยเอา
สอง
เป็นแม่
หนึ่งสองสามไป
เสียงเราเสียงเรา
เอาทุ่งนาสู้เลยทุ่งนาทุ่งนาใกล้แล้ว
เอานะ
ต้องไม่ดังไหนอีเวียงถ่ายให้
เอา
ได้น่ะ
เอามันสโลว์
โอ้
เราสิบข้อจุดสองนะ
เหมือนเลย
วัน
เอาซื้อเป็นลงติ๊กต็อกนี่
สมมาได้สโล
ไอ้มานี่
งามงาม
ต้นไหม
ตายกันเลยไปถ่ายวิดีโอ
ไอ้ตุ๊กตุ๊กต้นไม้ต้นตัวอยู่นี่สูงเอาต้นไอ้เห็ดปลูกต้นไม้
กูดังเลย มัวเข้ามัวเข้าสร้างคนไปเถอะมัวคนกูดังเลย
เอาอีกนะ
เอาอีกเอาอีก
เอาบอลถ่ายให้เลย
มาเซง
เปลี่ยนมูดเป็นสิบ
ยังมีมันหมดเลยไป กินเอากิน
ก็เลยเดินข้ามไปก่อน เอาเรียกไปคุณก่อนให้เอาพี่ เออเรื่องมา
ก็เลยขับอัน ขับแค่ขัวตลอดนะแบบว่าใครเที่ยวไปคุณเลี้ยวไปฟรีท้ายก็กรุบขัว แต่มินิฮาร์ดเดย์ไปลมกันเดย์
พี่เด้อพี่เด้อ
โดย
เดี๋ยวพี่เด้อ
กูก็กำงานระเบิงเข้ามาเห็นยังงูเลยระเบิงกูระเบิงเข้าเห็นเลย
ไปไป
อยู่นำหม้ออยู่นำหม้อ
สเลด
สเลดเออ
สลีด
สเลดสเลด
เฉลี่ย
สลีด
โอเคจบ
ชุกกูท่ามแต่ย่านี่กินหัวมันก็ได้
ข้าวต้มข้าวต้มหัวมันเอาไปต้มน้ำกิน
เอ๊
เจ้าเนื้อเป็นหัวมันก็คือมัน